ครับท่านนายกครับอยากจะให้พูดถึงหลังจากที่เปิดจำหน่ายตั๋วมา2วันครับแล้วก็ทั้งออนไลน์ทั้งแบบจองครับ
ก็ได้รับการตอบรับจากแฟนบอลเชียงใหม่แฟนบอลจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็ทางยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางออนไลน์นะครับก็ทั่วประเทศ เข้ามาซื้อนะครับ ก็ตอนนี้ได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับ อย่างเพจนะฮะที่อบจ.ขายเมื่อวาน ประมาณ10 นาทีต้องปิดเพราะเต็มนะครับในส่วนในออนไลน์ ของบริษัทที่ทางอบจ.ว่าจ้างก็ จัดจำหน่ายก็เต็ม เรียบร้อยหมดแล้วก็วันแรกนะครับคือวันที่18ที่เปิดจองที่โรบินสันแอร์พอร์ตนะครับก็ คนมารอเป็น 3-4 ชั่วโมงนะฮะ ก็ขายไม่พอนะครับ แต่สรุปก็คือ วันที่ มีการแข่งขันวันที่22เนี่ยทางอบจ.ก็จัดจำหน่ายก็ประมาณ 2,000 ใบนะครับก็อาจจะคละโซน แล้วก็จะขายเวลาเที่ยงนะครับ ก็ จำกัดสำหรับไอ้ผู้ซื้อบัตรก็ทั่วไปคือคนละไม่เกิน2ใบ แต่ก็ต้องดูตามสถานการณ์จริงถ้าเกิดว่าคนมารอเยอะบางทีอาจจะ1ใบนะครับก็ดูตามสถานการณ์แต่หลักการก็คือ จำกัดไม่เกิน2ใบครับ ตอนนี้ก็จำหน่ายตั๋วประมาณ ทั้งสปอนเซอร์ทั้งอะไรก็ประมาณ80กว่าเกือบ 90% แล้ว นะครับ
ครับสนามนี่มีความจุเท่าไหร่ครับ
17,600
ครับ
เพราะเดิมทีสนาม สมโภชเชียงใหม่700ปีนี่ 25,000 ที่นั่ง
อืม
แต่เนื่องจากมีการปรับปรุงและมีการใส่เก้าอี้นะ ทั่วทั้งสนาม ก็ จำนวนที่นั่งก็ลดลงก็เหลือ 17,600 ที่นั่ง ครับ
ครับจากต่อซื้อแถวเนี้ยซื้อเยอะมากครับตรงนี้นี่ท่านนายกมองไงบ้างครับกับกระแสฟุตบอลทีมชาติไทย
คือก็เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีนะครับที่ เชียงใหม่ มีการจัดการแข่งขันฟุตบอลระดับชาติตั้งแต่ปี 2555 และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง 2 ปีที่ผ่านมาเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ยฟุตบอลที่ครับไม่ได้จัดนะครับแล้วก็ สถานการณ์โควิดดีขึ้นนะครับก็ แฟนบอลนะครับทั้งเชียงใหม่ทั้งจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็มาจากกรุงเทพมหานครนะครับทุกคนก็อยากมาเชียร์ทีมชาติไทยและอีกอย่างคือเป็นการจัดการแข่งขันฟีฟ่าเดย์และเป็นการชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพเป็นถ้วยเก่าถ้วยแก่นะครับ แล้วก็กระแสตอบรับดีมากนะครับแล้วตอนนี้บัตรยังไงก็ไม่พอนะครับ ซึ่งก็ต่างกับที่ทางกรุงเทพอย่างราชมังคลากีฬาสถาน อาจจะ 60,000 70,000 ที่นั่งแต่นี่เพียงแค่ 17,600 ที่นั่งแต่ทางแก้ก็คือทาง ไทยรัฐทีวีแล้วก็ ASTV ก็มีการถ่ายทอดสดตอนนี้ผมก็พยายาม ประสานขอจอ LED นะเช่าจอ LED มาหน้าสนามในกรณีที่ล้นนะครับ
ก็คือหมายความว่าวันสนามแข่งอาจจะมีจอ LED มาจัดตั้งหน้าสนามถ้าแบบคนจองตั๋วไม่ทัน
ประสานมาแล้วคือพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดนะครับสำหรับไอ้แฟนบอลที่ไม่สามารถที่จะเข้าชมข้างในได้ในเมื่อได้เข้ามาแล้วนะครับแต่ก็มีบูธนะ ของเกี่ยวกับการนิทรรศการฟุตบอล คิงส์คัพนะครับแล้วสปอนเซอร์ต่างๆมาจากประเทศจากทุกที่ทั้งเชียงใหม่นะครับอาหารการกินเนี่ยคือคนเกือบ 20,000 คนอาหารการกินก็ต้องพร้อมนะครับในสนาม700ปีนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เกี่ยวกับสถานที่จอดรถนะอาจจะไม่เพียงพอคืออาจจะเต็มคือทางอบจ.เชียงใหม่ก็ได้ดำเนินการจัดสถานที่จอดรถก็คือตรงข้ามสนามกีฬาสมโภช700 ปีเนี่ยคือเป็นบริเวณศูนย์ราชการและก็ศูนย์ประชุมของอบจ.เชียงใหม่ จัดที่จอดข้างนอกแล้วเรามีบริการรถรางรถสาธารณะนะครับ หลายๆเทศบาลนะครับ ประมาณ 17-18 คันบรรทุกทุกได้ประมาณ 20-30 คนรับส่ง ให้เข้าไปข้างในแล้วออกมาข้างนอกครับ
ครับผมสุดท้ายครับอยากแฟนบอลหน่อยครับที่จะมาชมในวันพฤหัสนี้ครับ
ก็อยาก คือตอนนี้นะคือคนที่ซื้อบัตรทุกคนมาพร้อมอยู่แล้วนะครับก็ อยากจะ ให้แฟนบอลที่ไม่สามารถที่เข้ามาชมได้นะครับที่ไม่มีตั๋วก็อยากให้ชมทางไทยรัฐทีวี ASTV ซึ่งมีการถ่ายทอดสดแล้วก็อยากจะให้พี่น้อง ชาวไทยนะครับช่วยกันร่วมกันเชียร์ให้ทีมชาติไทยประสบชัยชนะในแมตช์แรกก่อนที่เจอมาเลเซียซึ่งเป็นคู่ที่2นะครับแล้วก็ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ในการจัดฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งนี้นะครับผมคิดว่าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทีมชาติไทยน่าจะได้แชมป์ในครั้งที่48ในครั้งนี้ครับ
ครับ